วันนั้นผมกับน้องเห็นหยดน้ำหยดเล็กๆจากท้องฟ้าตกมากระทบผิวน้ำแล้วเกิดเป็นวงคลื่นน้ำแผ่ขยายไกลออกไปด้วยความอยากรู้ว่าวงคลื่นน้ำนี้จะไปถึงไหนผมกับน้องจึงตามไป
แล้วหนูกับพี่ก็ได้มาถึงดินแดนเขียวขจี ได้พบเพื่อนใหม่ซึ่งเล่าให้ฟังถึงวิถีชีวิตของพวกเขา ทุกครัวเรือนที่นี่ทำการเกษตร โดยใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไฟของในหลวง พวกเขาจึงรักและห่วงแหนน้ำกันมาก เพราะน้ำคือชีวิตของทุกคน
วันนี้ชาวบ้านนัดกันมาสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อนใหม่ของพวกเราจึงชวนเราสองคนมาร่วมวงด้วยคุณลุงบอกว่าฝายนี้ไว้ช่วยชะลอความเร็วและแรงของกระแสน้ำและกักน้ำไว้ด้านหน้าฝายให้มีน้ำใช้ทั้งปีนอกจากสนุกกับการทำฝายแล้วผมยังได้เข้าใจว่าแค่ก้อนหินเล็กๆถ้ามาร่วมมือร่วมใจกันก็จะเกิดประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ได้เป็นอย่างดี
เมื่อมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ความสุขก็เกิดและเบ่งบาน แล้วหนูก็พบกับนางฟ้า แต่เป็นนางฟ้าที่อยู่บนดิน งอกเงยงดงามด้วยผลผลิตที่ได้ทั้งเก็บไปทำอาหาร และมีเหลือขายเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว สวรรค์ของชาวบ้านที่นี่คือการได้มีน้ำกิน น้ำใช้ น้ำเพาะปลูก เท่านี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
ระหว่างที่เราสองคนนั่งอยู่บนรถอีแตนคุณลุงเล่าว่าแต่ก่อนที่นี่แห้งแล้งและขาดแคลนน้ำชาวบ้านพากันละทิ้งถิ่นฐานหนีไปทำงานในเมืองกันหมดแต่พอในหลวงพระราชทานอ่างเก็บน้ำมาให้ผู้คนก็พากันกลับมาเพราะมีน้ำมีคลองชลประทาน เดี๋ยวนี้ชาวบ้านอยู่ดีกินดีมีความสุข
คุณป้าบอกว่าชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตแบบพอเพียง เรียบง่าย ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางทฤษฎีใหม่ของในหลวง ทุกวันนี้ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม เพื่อนเพื่อนป้าเขาเลี้ยงปลาและเลี้ยงไก่ หนูได้ช่วยเก็บไข่ไก่ใบโตด้วย ก็อาหารมื้อที่คุณป้าทำให้เรากินนั่นแหละ หนูเก็บมากับมือ
ระหว่างการเดินทาง ผมได้พบกับคุณลุงหาปลา คุณลุงบอกว่า เดี๋ยวนี้ที่นี่อุดมสมบูรณ์กว่าแต่ก่อนมาก เพราะว่าในหลวงทรงพระราชดำริให้สร้างเขื่อนนี้ขึ้น มีพันธุ์ปลามากมายในเขื่อน น้ำที่เคยแล้งก็ไม่ขาดแคลน ดินท้องไร่ท้องนาที่นครนายก เคยเป็นดินเปรี้ยว กลับดีและใช้ประโยชน์ได้อย่างน่าอัศจรรย์
ชาวนาทำนาได้ทั้งปี หนูได้ลงไปดำนากับชาวบ้านด้วย ทำให้หนูได้รู้ว่าข้าวที่พวกเรากินกันทุกเม็ด เกิดมาจากน้ำชลประทานของในหลวง
ดูอย่างมะยงชิดลูกโตเท่าไข่ไก่นี้สิ
ใช่ ที่ไหนๆก็ไม่ใหญ่เท่า ริมอ่างเก็บน้ำยางชุม อากาศสบาย พวกเราจึงเล่นกันเพลิน จนลืมไปว่านัดคุณป้าว่าจะไปช่วยกันตากปลา ที่นี่มีพันธุ์ปลามากมาย เพราะมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์จากโครงการพระราชดำริของในหลวง
ที่นี่มีคลองชลประทาน ส่งน้ำถึงพื้นที่เพาะปลูก พืชผลจึงมีให้เก็บเกี่ยวตลอดปี ทุกคนล้วนมีความสุข
พวกเราไปช่วยเก็บสับปะรดกันเถอะ
คุณลุงให้ผมช่วยด้วยนะครับ เราเดินทางตามวงน้ำห่างไกลออกไปเรื่อยๆ จนมาถึงแม่น้ำบางนารา ที่นี่มีประตูน้ำบางนารา ไว้กั้นน้ำเค็มและเก็บน้ำจืด เพื่อให้ราษฎรสองฝั่งแม่น้ำได้มีน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตสำหรับการดำเนินชีวิตของชาวบ้านที่นี่ ส่วนใหญ่ทำประมงพื้นบ้าน ใช้เรือสีสวยสดที่เรียกว่าเรือกอและออกไปหาปลา
ชาวสวนยางที่นี่มีน้ำจืดใช้อย่างสมบูรณ์เพียงพอ น้ำยางที่ได้จึงมีคุณภาพ แต่กว่าจะได้น้ำยางแต่ละหยด กว่าจะออกมาแต่ละแผ่น ต้องใช้ความอดทนไม่น้อยเลย
ให้ผมช่วยตากยางนะครับ ในหลวงทรงเป็นแบบอย่างของความอดทน มานะ อุตสาหะ ทรงตรากตรำพระวรกาย เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย
คุณลุงครับ เล่าเรื่องอ่างเก็บน้ำห้วยไฟให้ฟังหน่อยครับ
บ้านลุงแต่ก่อนไม่มีน้ำทำนาไม่มีข้าวจะกินชาวบ้านก็เริ่มอพยพออกไปหาที่ทำกินที่อื่น เมื่อทราบข่าวองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเสด็จทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำร้องซ่านที่อำเภอเชียงคำ ก็ไปขอถวายฎีกากับพระองค์ท่านเมื่อพระองค์ท่านได้รับฎีกาแล้วก็ดำริให้ชลประทานมาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยไฟตรงนี้จากนั้นมาก็มีน้ำขึ้นมาเต็มอ่างชาวบ้านเห็นน้ำเต็มอ่างก็มาช่วยกันขุดลำเหมืองเข้าสู่ทุ่งนาจากนั้นมามีน้ำทำนา ก็มีข้าวจะกิน ก็ได้ปลูกพืชหลังนาอย่างที่เห็นกันนี่แหละ
การเดินทางตามวงน้ำของหนูและพี่ทำให้หนูได้รู้ว่าหยดน้ำจากฟ้าหยดนี้คือหยดเหงื่อของในหลวงที่รดลงบนผืนแผ่นดินไทยโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการรวมทั้งพระราชกรณียกิจทางด้านชลประทานเพื่อให้พวกเราได้มีน้ำกินน้ำใช้ตราบจนถึงทุกวันนี้
ผมและน้องตั้งปณิธานว่า พวกเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสานต่อสิ่งที่ในหลวงได้ทรงคิด ทรงทำไว้ให้คนไทย เพื่อให้ทุกหยาดเหงื่อของในหลวงเป็นเสมือนหยาดน้ำทิพย์ที่ชโลมทั่วผืนแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขสืบไปชั่วกาลนาน
ที่อื่นต่อกันเถอะเพื่อในหลวงของเราขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ